ขอดูหน้าตายพวกแหกปากร้องทุกวี่ทุกวันหน่อยสิ เขาอยู่กันมาตั้งนาน เขาไม่ได้ร้องเสียงดังอย่างนี้ พวกแกเป็นใคร ฮะ ทำเป็นใหญ่อยู่สวนนี้เหรอ น้อยแน่ มา คุยด้วยทำเป็นเงียบ นะ มาดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิ อย่าพูดมากนะ โอ้ย น่ารักจังเลย อืม แน่จริงก็ร้องสิ แค่นี้ มีปัญหา มามาเข้ามาใกล้ๆ มาใกล้ๆอีกนิดนึง